วันนี้เรามารับรถกันนะครับ เป็นตัว Civic 1.8 el ตอนนี้ก็อยู่กับพี่โบนะครับ คนจัดการรถคันนี้ให้ครับ
สวัสดีครับผมครับดูแลน้องเซียนให้ครับสำหรับรถคันนี้
นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะให้พี่โบอธิบายการใช้งานรถและก็ชุดแต่งรอบคันนะครับ
สำหรับรถคันนี้นะครับของน้องเซียน 1.8 el นะครับสีขาวทางพี่เนี่ยได้ดูแลในตัวของกระจังหน้าสีดำให้นะครับผมปกติจะเป็นสีโครเมียมทางศูนย์เนี่ยดูแลให้เรียบร้อยสำหรับน้องเซียนนะครับแล้วก็ด้านล่างโครเมียมตัวนี้เราก็เปลี่ยนเขาเรียกว่าชุดกระจังหน้าดำเหมือนตัว RS นะครับผม ขยับถัดมานะครับ ค่อยๆดูรถนะครับผมอันนี้วันส่งมอบรถเลยด้านล่างจะเป็น ในตัวของสเกิร์ตนะครับผมผิดสีดำตัดกับตัวรถนะครับผม ไล่มาได้เลยครับ ครับผม แล้วก็สำหรับคันนี้ด้านบนเราดูแลที่ฉลากสีเดียวกับตัวรถให้ด้วยน้องจะได้รับรถสวยๆในวันส่งมอบไปเลยครับ เริ่มที่ตรงนี้ที่เห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับจะเป็นสปอยเลอร์ในรุ่นแบบของ RS นะครับทางโบเนี่ยดูแลให้กับน้องเซียนนะครับผม ด้านล่างอันนี้ไคลแม็กที่น้องเซียนร้องขอกับทางพี่เลยก็คือชุดแต่งไทอาร์นะครับผมเข้ากับตัว Civic el ได้อย่างดีน้องเซียนลองดูได้เลยครับสำหรับรายละเอียด
ด้านล่างครับ ก็จะเหมือนกันทั้งหมดรอบคันนะครับ ก็มาต่อกันที่ภายในรถนะครับ ก็เดี๋ยวพี่โบอธิบายต่อนะครับ
ได้เลยครับผมตรงนี้ภายในของตัว 1.8 el นะครับสำหรับ Civic ให้สังเกตที่ฟังก์ชันที่ตัวของไมค์ของตัวคันเกียร์นี้นะครับจะมีในตัวของเบรกโฮนะครับผมแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าปุ่ม Econ Mode นะครับสัญลักษณ์ในการใช้งานแรกๆของเบรกโฮเนี่ยพอเรามีการกดปุ๊บ ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่ เรือนไมล์ของตัวรถนะครับ
ครับ
ขั้นตอนการทำงานของตัวเบรกโฮจะเป็นลักษณะนี้ครับถ้าลูกค้าได้มีการใส่เกียร์นะครับ จากเกียร์ P มาเป็นเกียร์ D ในการขับขี่แล้วเวลาเราติดไฟแดงอยู่ก็จะสังเกตว่าถ้าเราปล่อยคันเร่งเนี่ยหรือปล่อยตัวของเบรกเนี่ยรถจะไหลแต่ถ้าเรากดเบรกโฮจนมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นที่หน้าเรือนไมล์เสร็จเนี่ยเราสามารถถอนเท้าจากตัวเบรกได้หรือว่าตัวคันเร่งโดยที่รถจะไม่ไหลออกไปไหนแล้วก็ถ้าไฟเขียวปุ๊บหรือเราต้องการขยับรถเนี่ยลูกค้าก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนเกียร์เพราะเกียร์เราจะยังอยู่ที่เกียร์ D อยู่สามารถแตะคันเร่งแล้วก็เคลื่อนตัวออกไปได้เลยครับสำหรับเบรกโฮฟังก์ชันจะเป็นประมาณนี้ครับผม
ครับผม
อีกรายการหนึ่งจะเป็นในตัวของตัว P แบบนี้เนาะจะเป็นลักษณะของเบรกมือไฟฟ้า เหมือนกับเบรกไฟฟ้าที่เราคุ้นเคยกันก็คือถ้าเรามีการงัด ดึงตรงนี้ขึ้นมาครับผมลักษณะนี้นะครับ
งัดนี่ครับ
ก็จะเป็นเหมือนตัวเบรกมือปกติรถจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เวลาปลดก็ง่ายมากๆก็เพียงแค่กดลงไปแบบนี้รถก็จะสามารถเคลื่อนที่ไปตามที่ลูกค้าต้องการ ครับ
ตอนนี้ยังต้องเหยียบเบรกไว้ก่อน
ใช่ถูกต้องครับ ต่อมาในปุ่มของตัว Econ Mode ก็พูดง่ายๆตามชื่อเลยเป็นลักษณะของการขับแบบประหยัด ซึ่งลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างเช่นเวลาขับในเมืองรถติดๆเราไม่สามารถทำความเร็วรอบในตัวรถยนต์ได้อยู่แล้ว ตัว Econ เนี่ยพอเรากดปุ๊บจะช่วย save ในส่วนของน้ำมัน เพราะการฉีดของน้ำมันเนี่ยมันจะน้อยกว่าปกติ เพราะเราไม่ได้ต้องการความเร็วรอบในการใช้งานตัวรถในขณะที่รถติด เราแค่ต้องการให้รถไหลแล้วก็ประคองไปได้เรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้ประหยัดมากๆสำหรับตัวนี้ครับผม
ดีมากเลยครับ
ครับผม มาต่อที่ในตัวของหน้าจอ Civic นะครับผม EL ตัวนี้นะครับ หน้าจอหลักเมนูเนี่ยจะมีในส่วนของปุ่ม Home นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม Home ฟังก์ชันหลักๆต่างๆ ของหน้าจอเนี้ยจะอยู่ที่เมนูนี้ลูกค้าสามารถหารายละเอียดต่างๆ จากในนี้ได้ แต่นี้จะเป็นหน้าจอเริ่มต้นนะครับ เราก็จะเริ่มมาในตัวของ Audio นะครับ ไล่มาทีละเมนู ตรงนี้ทางผมได้มีการเชื่อมต่อบลูทูธให้กับน้องเซียนเรียบร้อยแล้ว สามารถฟังเพลงต่อจากแอปพลิเคชันต่างๆ ที่น้องเซียนชอบอย่างเช่น JOOX นะครับผม YouTube นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่นิยมมากๆ เวลาเราขับรถเนาะ
อ่าครับ
ต่อมาเป็นในส่วนของโทรศัพท์ครับตามตัวอักษรเลย อันนี้เป็นการเชื่อมต่อในครั้งแรก เดี๋ยวก็จะมีช่วงประวัติการโทรต่างๆ หรือบันทึกเมนูการโทรที่มีฟังก์ชันรองรับไว้กับตัวหน้าจอเดี๋ยวน้องเซียนก็สามารถเล่นแล้วก็น่าจะเข้าใจรายละเอียดได้ง่ายอยู่แล้วครับ แล้วก็อันนี้สำคัญมากสำหรับคนที่เล่นอยู่บ้านแล้วไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราหลุดไปอยู่ตรงไหนแล้ว สัญลักษณ์นี้นะครับ back กลับมาที่เริ่มต้นใหม่ก็จะกลับมาที่หน้า home แล้วก็สามารถหลงไปตรงไหนก็ได้
อ่า
เราก็กลับมาที่หน้าจอหลักคือเมนู home นะครับ
ครับผม
ปุ่มต่อมาครับผมตามรูปเลยก็เป็นการเลื่อนนะครับ volume ของตัวเครื่องเสียงหรือว่าหน้าจอวิทยุของเรา และสามารถกดเปิดตรงนี้เป็น audio ได้เลยครับผม เลื่อนต่อมานะครับตามสัญลักษณ์เลยครับ อาจจะงงๆว่าเป็นสัญลักษณ์ใบพัดอะไรอันนี้สำหรับหน้าจอ Civic EL นะครับ สามารถปรับคอนโซลต่างๆ ที่เป็นฟังก์ชันตรงนี้แบบ manual แต่เรายกขึ้นมาเป็นแบบ touch screen ได้ on off นะครับตามสัญลักษณ์ ปรับแอร์ที่เข้าหน้าของตัวผู้ขับขี่นะครับผม ตามสัญลักษณ์นะครับ ตรงนี้สามารถกดเลื่อนเร่งพัดลมแอร์ครับผมตามนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะของ manual ตามที่แจ้ง
ครับผม
อันนี้เราสามารถกดหมุนแบบนี้เองก็ได้ หรือว่าจะเลื่อนแบบนี้ก็ได้ครับผม
ตัว
แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นตัวของอุณหภูมิ ครับผมด้านหน้านี้นะครับ ตามลักษณะของที่แจ้งไว้จะเป็นไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง แล้วก็ สถานะของรถปกติจะเป็นอากาศภายในรถนะครับ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนไปตรงนี้อากาศนอกรถก็จะเข้ามาในตัวรถ
ครับผม
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหน้าจอหลักของเรา
ได้ครับ
ผมมาเริ่มในส่วนของการแนะนำการเชื่อมต่อบลูทูธบน หน้าจอของรถ Civic EL คันนี้นะครับผมหลักๆเลยเนี่ยเราก็มาที่หน้าปุ่ม Home นะครับ อย่างที่โบบอกว่าคิดอะไรไม่ออกมาที่ปุ่ม Home ก่อนครั้งแรก แล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับ น้องเสียนน่าจะจำได้แล้วเพราะเป็นเมนูที่
ครับผม
แนะนำไปพร้อมๆกันแล้วก็มาที่ตามหัวข้อเลยเราจะเชื่อมต่อบลูทูธเราไปที่บลูทูธครับสังเกตสถานะเปิดปิดบลูทูธตรงนี้ถ้าขึ้นเปิดอยู่แสดงว่าเขาพร้อมรองรับอุปกรณ์ของทาง น้องเซียนหรือว่าเพื่อนๆน้องเซียนในบ้านเนี่ยที่อยากจะเข้ามาเชื่อมต่อตัวบลูทูธนี้เสร็จแล้วเมนูต่อมาครับเข้ามาที่ รายชื่อ อุปกรณ์บลูทูธ แล้วก็ตอนนี้มีน้องเซียนเชื่อมต่ออยู่แล้วเนาะถ้าเป็นสมมติคุณแม่จะเชื่อมต่อก็เลือกเพิ่มอุปกรณ์บลูทูธ
ครับผม
หน้าจอขอโทษครับหน้าจอจะ standby ในส่วนของการพร้อมจับคู่กับมือถือของอีกท่านหนึ่งก็พอเรากดยืนยันถ้าเขาหากันเจอแล้วมันจะมีในส่วนของข้อมูลว่าอนุญาตให้เชื่อมต่อบลูทูธระหว่างหน้าจอตัวนี้กับโทรศัพท์ของลูกค้านะครับก็จะสามารถเชื่อมต่อได้เลยซึ่งขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการเชื่อมต่อเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะทำไมเชื่อมยากจังครับเซลล์ทำไมเชื่อมไม่ติดหลักๆเลยเราต้องจอดรถให้สนิทก่อนนะครับก่อนออกจากก่อนรถจะเคลื่อนที่ต่างๆให้สังเกตตัวเกียร์นะครับจะอยู่ที่เกียร์ P เสมอนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เบรกมือตัวนี้สำคัญมากต้องดึงเบรกมือขึ้นมาด้วยนะครับเบรกมือไฟฟ้ามีการดึงเบรกมือขึ้นมา
ใช่ ตอนนี้ดึงอยู่นะครับ
แล้วก็ผู้ขับขี่ต้องมีการคาด belt นะครับผมทุกครั้ง
คัด belt อยู่นะครับ
ถ้าน้องเซียนทำตามที่พี่โบแนะนำเมื่อสักครู่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ง่ายๆเลยครับผมไม่ยากสำหรับตัวบลูทูธครับ
ครับผม
ต่ออีกปุ่มหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับหน้าจอในการขับขี่รถรุ่นนี้นะครับผมจะเห็นว่าจะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับอยู่หน้าของคำว่า Home นะครับสามารถกดเข้าไปนะครับก็คือการปรับความสว่างของหน้าจอเพราะว่าเผื่อการใช้งานไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยแสงหน้าจอมีผลต่อการขับขี่นะครับทั้งหมดเนี่ยในปุ่มนี้จะมีอยู่3ระดับจะมีในส่วนของความสว่างในตอนกลางวันเราสามารถ กดปรับความสว่างได้เนาะแล้วแต่สถานการณ์บนท้องถนนแล้วก็แสงในวันนั้นๆเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตอนกลางคืนครับตามสัญลักษณ์รูปเลย
ครับผม
ครับกดเปิ้ลมานะครับ หน้าจอจะสังเกตว่ามันจะทึบลงไปจากเมื่อสักครู่นะครับเป็นการใช้งานในช่วงโหมดกลางคืน แล้วก็
กดอีกทีหนึ่ง
อีกทีนึงครับผมจะเป็นในลักษณะของการปิดหน้าจอเป็นพักหน้าจอไปใช่แต่หน้าจอเนี่ยยังพร้อม
พักหน้าจอ ครับ
standby ในการใช้งานอยู่นะครับผม
โอเคครับ
ครับผมครับที่เมนูด้านขวาของตัวรถนะครับที่ตัว multifunction ของตัวพวงมาลัย Civic EL คันนี้นะครับค่อยๆเริ่มไปทีละรายการก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นลักษณะของที่ปัดน้ำฝนอยู่แล้วนะครับก็จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนในฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นก้านที่คุ้นชินกันอยู่แล้วสำหรับรถในบ้านเรานะครับ สามารถปรับความเร็วของตัวที่ปัดน้ำฝนได้ตามปกติอันนี้ก็เดี๋ยวน้องเซียนก็น่าจะได้ลองใช้งานหรือว่าลองเล่นดูนะครับเลื่อนมาตามเมนูฝั่งซ้ายนะครับผมตรงนี้จะเป็นปุ่มกดทิศทางของเมนูต่างๆในตัวรถเพราะมันเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถเลื่อนซ้ายได้ขวาได้ขึ้นลงได้ครับผม
ครับผม
เวลาเราขับขี่เราจะได้มองแต่ตัวหน้าจอในการขับรถนะครับ แต่ว่าอย่าเล่นหน้าจอเพลินนะครับ อันตรายนะครับผม
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็เลื่อนมาอีกนิดนึงจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงครับเราสามารถปรับที่พวงมาลัยตัวนี้ได้เลย เพิ่มลดเสียงนะครับผม แล้วก็เมนูหลักๆต่างๆเผื่อหาอะไรไม่เจอหลุดจากหน้า home เครื่องเสียงมาเนี่ย เราก็มากดเมนูตรงนี้เป็นสัญลักษณ์นี้เลยครับ เราก็เลื่อนไปเลยว่าเราต้องการอะไร อยากรู้อะไรในขณะขับขี่รถผม ลองดูครับ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงหลังจากที่มีการเชื่อมต่อโทรศัพท์เรียบร้อย จะมีสัญลักษณ์ในส่วนของการรับสายวางสายหรือว่าตัดสายต่างๆ แล้วก็ speakerphone ในส่วนของการแจ้งข้อมูลต่างๆอันนี้เราสามารถพูดผ่านในตัวของพวงมาลัยได้เลย เพราะมันเป็นฟังก์ชันที่รองรับกันและกันนะครับผม ด้านขวานะครับ ผมยังอยู่ที่ตัวพวงมาลัยอยู่เนาะ จะเป็นในตัวของ Cruise นะครับผม Cruise Control ของ Civic EL ตัวนี้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยความเร็วจะเริ่มทำงาน หรือว่าตั้งค่าระบบของ Cruise ได้เนี่ยจะอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอน้องเซียนขับรถไปถึงประมาณความเร็วที่ 80 เนี่ย น้องเซียนสามารถกดตัว Cruise นะครับเพื่อเปิดระบบนะครับกดเสร็จเรียบร้อย
ครับผม
ความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้องเซียนก็กดเซต
ที่เซ็ตนะครับ
กดที่เซตใช่ถูกต้อง ทีนี้ความเร็วของรถอ่ะก็จะล็อกไว้ที่ 80 ตามที่เราต้องการ การปรับความเร็วในขณะที่เราขับขี่เราสามารถปรับที่ตัวพวงมาลัยเลยก็ได้ หรือว่าจะใช้คันเร่งที่เราเหยียบอยู่แล้วเนี่ยล็อกความเร็ว คือถ้าได้ความเร็วที่ถูกต้องแล้วก็เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยน้องเซียนก็เพียงแค่กดเซตเพื่อยืนยันการใช้งาน Cruise Control
โอเคครับ
เวลาจะยกเลิกระบบสามารถกด cancel ที่ พวงมาลัยเลยก็ได้ หรือว่าเพียงแค่แตะเบรกระบบเนี่ยมันก็จะหายไป
ครับผม
ระบบนี้นะครับช่วยให้ลูกค้าหรือว่าตัวน้องเซียนเองเนี่ยสบายในการขับรถระยะไกลเนาะทางยาวๆ แต่ว่า อย่าเผลอหรือว่าประมาทในการขับขี่นะครับผมเพราะว่ารถมันจะมีความเร็วในการใช้งานตามที่เราเซตไว้ครับผม
อ่าใช่ครับ
ด้านขวาอีกนิดนึงครับจะเป็นในส่วนของก้านปรับไฟต่างๆของ Civic EL ตัวนี้นะครับ ตรงกลางที่เห็นเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัดหมอกนะครับ อันนี้จะเป็นตัดหมอกที่ติดมากับตัวรถอยู่แล้ว off แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ไฟก็คือเปิดตัวตัดหมอก ส่วนไฟหน้าในการใช้งานรถจะมี4ระดับเนาะตอนแรกก็คือจะปิดไว้
ครับ
แล้วก็จะเป็นในตัวของไฟหรี่ครับ ไฟออโต้ครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างตอนกลางคืนที่เราใช้งานจริงตามปกติ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับนี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆภายในรถทั้งหมดนะครับก็ยังไงถ้าใครสนใจออกรถก็สามารถติดต่อกับพี่โบได้ครับ
ครับยินดีมากเลยครับน้องเซียนครับขอบคุณน้องเซียน
พี่โบมีเบอร์หรือมีอะไรให้ไหมครับ
มีครับมีเบอร์โทรที่ติดต่อโบได้เองโดยตรงคือ 061 659 8545 ครับ หรือว่า Line ID BTR3 ครับ สั้นๆ แอดมาได้เซลโบอยู่วิภาวดีนะครับ พระนครฮอนด้าวิภาวดี แต่ยังไงฝากน้องเซียน แจ้งรายละเอียดไว้ในคลิปด้วยแล้วกันครับ
ได้ครับผม
ยินดีมากๆ
ขอบคุณพี่โบมากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณน้องเซียนเหมือนกันครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี